สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ PANICHannel EP สอง อี พี นี้เราก็จะมาต่อเลโก้กันเหมือนเดิม ซึ่งครั้งที่แล้วเราต่อเจ้าตัวนี้ไปแล้ว ก็คือเจ้าหมีบราวน์ใส่ชุดไดโนเสาร์สีเขียวใช่ไหมคะ ดังนั้นวันนี้เลยจะมาหาเพื่อนให้น้องกันก็คือตัวนี้เจ้าหมีบราวน์ใส่ชุดยีราฟคอลเลคชันยีราฟเนี่ยเรามีอยู่แค่ตัวเดียวซึ่งไม่เยอะเท่ากับเจ้าไดโนเสาร์แต่ว่าเราเนี่ยอยากจะเก็บคอลเลคชันเจ้าบราวน์ใส่ชุดต่างๆเนี่ยให้ครบเพราะว่าคิดว่าถ้ามันอยู่กันเยอะๆๆเนี่ยมันน่าจะน่ารักดี ถ้าเพื่อนๆคนไหนเนี่ยมีเจ้าบราวน์ใส่ชุดอื่นๆ ก็สามารถแนะนำกันมาได้เลยนะคะ เพื่อไม่ให้เสียเวลาเราไปต่อเจ้าบราวน์ใส่ชุดยีราฟกันเลยดีกว่า และนี่ก็คือชิ้นส่วนและอุปกรณ์ทั้งหมดที่เราจะใช้ในการต่ออย่างแรกเลยก็คือที่แงะลูกแม็ก แล้วก็อันนี้คือแหนบทั่วไป ซึ่งสองอย่างเนี้ยซื้อได้ร้านทุกอย่าง ยี่สิบ ก็มีขาย และนี่ก็คือชิ้นส่วนเลโก้ทั้งหมดที่เราเนี่ยแยกไว้หมดแล้ว เพราะว่าครั้งที่แล้วเนี่ยที่เราลองไปมัน work มาก มันช่วยในการย่นเวลาการต่อไปได้เยอะ ดังนั้นส่วนแรกที่เราจะต่อวันนี้เลยก็คือส่วนหัวเหมือนเดิม หวังว่าวันนี้เราจะไม่เจ็บตัวอีก <laughs> ไปเลยลุย อ่ะคือตอนนี้เราต่อหัวเสร็จแล้วทุกคน แต่ว่าข่าวร้ายก็คือเราลืมกดอัดค่ะ ดีนะที่เราไม่ได้ต่อแล้วทั้งตัว เศร้า งั้นต่อตัวต่อเลยค่ะ ถ้างั้น ตอนนี้เราได้ชิ้นส่วนครบแล้วไม่ว่าจะเป็นหัวตัวแขนทั้งสองข้างขาทั้งสองข้างแล้วไอ้ตุ่มๆจิ๋วๆนี้ก็คือหางของน้องนั่นเอง ขั้นตอนต่อไปเรามาประกอบน้องกันเลย ก็คือประกอบจากตัวก่อน จึ๊บ แขน ก็ แขนอีกข้างนึงในส่วนของขา และไอ้ตุ่มๆจิ๋วนี่ก็คือในส่วนตูดของน้องนั่นเองฟึ่ม เสร็จแล้ว สมบูรณ์หูตาจมูกปากหางแขนขา
ว้าว
เย่ก็เสร็จแล้วนะคะกับเจ้าหมีบราวน์ใส่ชุดยีราฟน้องตัวนี้ detail แน่นเหมือนเดิมเลยนะ อาจจะขยับไม่ได้แต่ว่าน่ารักและในความโชคดีของคลิปนี้ก็คือเราไม่ได้แผลจ้า แต่ว่าในความโชคร้ายก็คือกล้องเราเนี่ยติดติดดับดับๆก็คือจะอัดฟุตมาได้ไม่ครบ ก็อย่างที่ทุกคนเห็นไปในคลิปที่ผ่านมา แต่ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ แล้วถ้าคลิปหน้าจะมาต่อตัวไหน หรือว่าจะมาทำอะไรก็ฝากติดตามชมกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เย้